ครับวันนี้อยู่ช่องเติมเต็มมาแล้ว ตอนนี้แม่ปลุกมาให้หาน้ำเงินนะครับเพราะน้ำเงินหายนะครับ เดี๋ยวเรา ไปหาน้ำเงินกันเลย let's go นะครับเดี๋ยวก็ลองหาแถวบ้านกันก่อนนะครับ น้ำเงินน้ำเงินมานี่แล้วไม่เมียวน้ำเงิน มานี่แล้วไม่เมียวน้ำเงินไม่เมียวน้ำเงินมานี่แล้ว มี น้ำเงินมานี่แล้ว นี้ก็ไม่มี เดี๋ยวทางนี้กัน น้ำเงิน น้ำเงินมานี่แล้วอยู่ตรงนี้ น้ำเงินน้ำเงินมานี่แล้ว น้ำเงินอยู่นี่น้ำเงินอยู่นี่ไม่มี น้ำเงิน ไม่มีใต้ท้องรถเมล์ ก็ไม่มี มันจะอยู่ไหนกันนะ ต้อง ไม่ถูก
1 hour later.
ไอหมาเนี่ยที่มันผ่านหน้าบ้านเราอะ
อืม
เมียว
แต่นี้น่าจะไม่มีหมา
ป้า ป้าถ้าเจอหมาบ้านครีมอะ ฮะ
เออพรุ่งนี้ก็ต้องผ่านไปเรื่อย
เมียว เงินมาเนี่ยไม่เมียว เงินมานี่แล้วไม่เมียว เงินมานี่แล้ว เอาไปทางโน้นดีกว่า
ๆตรงนู้นไม่ไปหรอก
ใช่เพราะมันมีหมาไอคิมอยู่ ถ้ามีหมาไอคิมถ้าหมามันเจอน้ำเงินซัดเลย เมียวเงินมาเนี่ยไม่เมียวเงิน ถ้าคนตามหมู่บ้านเจอก็น่าจะโชคดีนะ
อืม จะไปได้ไง
เงิน ไม่รู้อ่ะ ผมก็ปิดประตูไว้แล้วอ่ะ ไม่เมียวน้ำเงินมานี่เร็วไม่เมียว เงินมาเนี่ยไม่เมียว เงินมานี่เร็ว ฟังเสียงกระลิงกระลังกระลิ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 งอ่ะ
ไม่มีก็ไปวิ่งเลย
ไม่เมียว ไม่เมียวมานี่เร็ว ไม่เมียวมานี่เร็ว
เงย
เงินมานี่เร็วน้ำเงินน้ำเงินมานี่เร็วไม่เมียว เงินน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินครับ เงินมานี่เร็ว ไม่เมียว เมียว ป้าตรงนี้อย่าเพิ่งเรียกเดี๋ยวหมามันเห่า
บ้านนี้เขาก็มีแมวเยอะนะ ไกลครับ ไปมาก่อน
ว่าไกลละ
มันกลัวมันแอบอยู่หรือเปล่าไม่รู้โดนแมวไล่โดนหมาไล่อะไร
ไม่รู้นะ เมียวมานี่เร็ว เมียวเงินมาเนี่ยเมียว เข้าแล้วทีนี้ เมียว เมียวเมียวมานี่เร็ว เงินมาเนี่ยไม่เมียว
6 hours later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำเงินมาแล้วนะครับ สุดหล่อของเรานี่ ตอนนี้เราที่เราหาเจอเพราะเราได้เบาะแสมานะครับ
เจอแล้ว
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปเอาน้ำเงินขึ้นไปกินข้าวก่อนไป
ขอพาไปกินข้าวกัน หนักก็หนักสุดหล่อของเรา